มาต่อมานะคะก็จะเป็นของคุณ ฮิซามา ก็ทำงานบอกว่าขอบทพากย์ยันเดเระแบบน่ารักน่ารักนะครับที่กำลังเฝ้าไข้เซไนอยู่ อืมบทพากย์ยันเดเระแบบน่ารักน่ารัก ยันเดเระแบบน่ารักน่ารัก ที่กำลังเฝ้าไข้เซไนอยู่ด้วย อืม อยากได้แบบ ฟังเสร็จแล้ว รู้สึกดีหรือว่า อยากได้แบบฟังแล้วรู้สึกเสียวสันหลังกันเหรอคะหืม มันจะมีน่ารักแบบรู้สึกดีกับน่ารักแล้วรู้สึกเสียวสันหลังทุกคนคิดว่าอยากได้แบบไหนดีคะหืม ขอแบบเสียวไปเลยครับผม ได้เลยได้เลย <laughs> แต่ เริ่มเลย <laughs> นี่ เซไนคะ กำลัง ป่วยอยู่เหรอ ป่วยแบบนี้ แปลว่า เธอก็จะ ติดอยู่บนเตียงแบบนี้ กับเซเลียไปตลอดสินะคะ อีกอย่างหนึ่ง พอป่วยแบบนี้แล้ว ก็จะไปไหนไม่ได้ อยู่แค่กับเซเลียแบบนี้ อีกอย่าง อยากได้อะไร เธอก็จะร้องครวญครางหาแต่เซเลียคนเดียว อยากได้อันนี้ครับเซเลียอยากได้อันนู้นครับเซเลีย อีกอย่าง คนที่จะได้เห็นสภาพนี้ของเธอ ที่กำลังป่วยอยู่ ก็มีแต่เซเลียคนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ชอบจังเลยค่ะเวลาที่ เธอป่วยแบบนี้น่ะ จะมีแค่เซเลียคนเดียว และจะอยู่กับแค่เซเลียคนเดียว จะไม่มีใคร มายุ่งกับเธอได้ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เซเลียอยากจะ ให้เธอ ป่วยแบบนี้ ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลย แล้วค่อยหายป่วย ร่างกายที่ เหนอะหนะไปด้วยหยาดเหงื่อเนี่ย ก็จะได้โดนเซเลีย ค่อยๆเอาผ้าชุบน้ำ ซับไปทีละนิดทีละนิด ตามเนื้อตัวของเธอ <laughs> ผิวหนังส่วนนั้นเนี่ย ก็จะมีแค่เซเลียที่ได้เห็น แค่เซเลียคนเดียวด้วยซ้ำชอบจังเลยค่ะ อะไรแบบนี้น่ะ อืมดีจังเลย ได้อยู่กับเธอแบบนี้ ดูสิคะ ตอนป่วยก็ โอ้ กำลังออดอ้อนอยู่เหรอคะหืม กำลัง วิงวอน ร้องขอ อยู่เหรอคะคนเก่ง โอ้โอ้นะ โอ้ยเซเลอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ คนเก่ง อยู่ป่วยแบบนี้ ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบหายล่ะ ไม่งั้น เวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน มันก็จะน้อยขึ้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นเด็กดี นอนติดเตียง อยู่ตรงนี้นะคะ อีกอย่าง มันน่ารักมากๆเลยรู้ไหม ถึงแม้ว่าเธอจะโดนมัดแขน มัดขา แต่ก็ไม่ร้องขออะไรทั้งสิ้น น่ารัก น่ารัก น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เป็นแบบนี้ อีกเยอะๆเลยนะคะ ครวญครางต่อสิคะ ออดอ้อนอีก <laughs> โยเว โยเว โอ้ my god พวกเธอใจชื้นกันหมดแล้วแน่เลยแบบนี้ <laughs>